รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นาฬิกาหมุนมาช่วงเวลาค้นหาเรื่องราวไปเที่ยวไปกินไปช้อปปิ้งดูหมอไม่ได้รอพาเข้าครัวชวนชิม นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี
สวัสดีค่ะแล้วเราก็กลับมานะคะทุกๆเช้าวันเสาร์ แปดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ค่ะอาจารย์นุชลันทรีก็จะมาบอกกับแฟนๆรายการเรื่องของลายเซ็นแบบไหนล่ะที่จะต้องช่วยส่งเสริมเรื่องของงานและเรื่องของอำนาจบารมีค่ะและมาถึงช่วงอร่อยอร่อยอร่อยวันนี้เอาไปเลยค่ะเป็นเมนูที่ทำง่ายๆสบายๆสุกี้หมูมัตสึสกะชนิด home cooking ค่ะและช่วงของ Happy Health ใส่ใจในสุขภาพอยากจะชวนแฟนๆรายการลองไปฟังจากคุณหมอวรเทพเรื่องของมะเร็งเต้านมค่ะ Happy Trip Happy Time โอ้อดไม่ได้เลยที่จะเก็บควันหลงของงานไทเฟกนั้นมาฝากเพราะต่างประเทศเขาจะได้รู้ว่าตอนนี้วิวัฒนาการทางด้านอาหารการกินของเราไปถึงไหนแล้วและช่วงสุดท้ายนั่นคือช่วงเกร็ดความรู้สู้ภัยพิบัติกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวนะคะเราจะได้กลับมาพบกันในทุกๆช่วงค่ะ
ช่วง Lucky Meal สนับสนุนโดย บัคหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม
ช่วง Lucky Meal นะคะสุขภาพกับราศีลายเซ็นแบบไหน ที่จะส่งเสริมเรื่องของการงานลายเซ็นอย่างไหนล่ะที่จะทำให้เราเออมีอำนาจบารมีบ้างเดี๋ยวไปฟังจากอาจารย์นุชชลันทรีพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ เรื่องของลายเซ็นนะคะ ในเมื่อลายเซ็นเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาอ่านบุคลิกลักษณะนิสัยของบุคคลผู้เป็นเจ้าของลายเซ็นได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องลายเซ็นที่สามารถส่งเสริมในเรื่องของอำนาจบารมี แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของอาชีพการงานค่ะ ลายเซ็นแรกเนี่ยท่านจะเห็นว่าลายเซ็นนี้เนี่ยมีตำแหน่งที่เราเรียกว่ากำแพงและคานค่ะ จึงทำให้ลายเซ็นนี้เป็นลายเซ็นที่เขาเรียกว่า เก่งแต่ไม่เฮงนะคะ ส่วนลายเซ็นที่สองนะคะ เราจะเห็นนะคะว่าลายเซ็นลักษณะนี้จะมีตัวแคบๆผอมๆลีบๆ เปรียบเสมือนคนที่ไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกอะไร จึงทำให้ไม่ค่อยส่งเสริมในเรื่องของการงานและพลังนะคะ ส่วนลายเซ็นแบบที่สามนะคะ ตัวนำของลายเซ็นเนี่ยเราเรียกว่าเป็นลายเซ็นธาตุไฟ จะช่วยให้ท่านเนี่ยมีอำนาจบารมีในการที่จะบริหารคน แต่ก็ยังมีข้อเสียค่ะ ตัวตำแหน่งบริวารนะคะ ที่เราเห็นว่าเป็นห่วงห่วงบ่วงบ่วงแบบนี้ล่ะ ที่จะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องและบริวารได้ ส่วนลายเซ็นแบบที่สี่นะคะ ลายเซ็นนี้นะคะในตำแหน่งของหัวมังกรนั้น มีทั้งหยินและหยาง คือมีทั้งความอ่อนและความแข็งอยู่ในตัวของหัวมังกร ส่วนตำแหน่งของบริวารนั้นก็จัดระบบระเบียบไว้ได้ดี สรุปว่าลายเซ็นแบบที่สี่นี้นะคะ จึงเป็นลายเซ็นที่เหมาะสมอย่างยิ่งนะคะ ที่จะเป็นแนวทางให้ท่านนำไปแก้ไขและปรับปรุงลายเซ็นเพื่อเสริมในเรื่องของอำนาจบารมีและการบริหารการจัดการคนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อเราสร้างลายเซ็นให้เสริมในเรื่องของอำนาจบารมีแล้วเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะในการทำงานและการประกอบอาชีพก็คือความขยัน ความอดทน ความประนีประนอม และใช้ทั้งพระเดชและก็พระคุณค่ะ
Happy Life กับคุณรี
น้ำมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรช หอมผสมวุ้นมะพร้าวด้วย อร่อยชื่นใจน้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรช
ย่างย่างทอดทอด
ทอดทอดย่างย่าง
อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
อู้ต้องรีบไปงานต่อแล้ว ไปก่อนนะคะ แบบนี้ต้อง Sunsilk Lift On Cream แค่บีบถูให้ทั่ว ลูบก็จัดทรงง่ายเรียบสวย ติดผมเรียบสวย ติด Sunsilk Lift On Cream ไว้แค่ ยี่สิบเก้า บาท
กะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี เติมเต็มเสน่ห์สู่ตำนานเอกลักษณ์ขนมไทยนี่แหละเสน่ห์ขนมไทยกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
สองเปอร์เซ็นต์ใช่เลย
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 ใช่เลยค่ะบีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ ช่วยการขับถ่ายดีขึ้นบีทาเก้นไลท์ขวดเนี้ยใช่เลย
บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์
เรื่องที่พักก็ได้ถูกใจ ที่กินก็บรรยากาศดี ที่เที่ยวนะเหรอ หายห่วง บัคหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามยินดีให้บริการค่ะ สอบถามหมายเลขโทรศัพท์ที่พักที่กินที่เที่ยวโทรหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม
อืม นมอย่างเดียวเหรอ อ๋อ หาเพื่อนให้นมดีกว่า แค่โกโก้ครันช์แล้วเติมนม อืม อร่อย
มื้อเช้าอร่อยทันใจได้ประโยชน์กับ Nestle Koko Krunch
ซื้อนมอย่าลืมโกโก้ครันช์นะคะ
ครูง่วนศูนย์ประชันเมนูส้มตำเชฟตีใส่เครื่องส้มตำลงในครกเชฟผูใส่ผงปรุงรสส้มตำไทยพร้อมน้ำแล้วแค่เขย่าเชฟตีตำแหลกครกแหกแน่ครับเชฟผูทำเสร็จแล้วครับอร่อยได้ไม่ง้อครกผงปรุงรสส้มตำไทยและอีกหลากหลายตรามือที่หนึ่ง
อร่อยทั่วโลก อร่อยทั่วไทย อร่อยไม่ธรรมดา พร้อมเสิร์ฟใน อร่อยเลิศกับคุณหรีด ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังรายการแจ๋วครับ
อร่อยเลิศค่ะ
คุณชายอยากทานอะไรอร่อยอร่อยไหมคะ
ก็ดีนะครับ
ถ้าอยากทานอะไรอร่อยอร่อยเนี่ยต้องติดตามรายการครัวคุณต๋อยนะคะ
กี่โมงนะครับ
บ่ายโมงสี่สิบทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
อร่อยแน่ๆ
ครัวคุณต๋อย
ช่วงอร่อยร้อยอร่อยกับครัวคุณหรีดสนับสนุนโดย เครื่องใช้ไฟฟ้า Tefal Actifry น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
วันนี้สุกี้ยากี้ของหรีดนั้นเป็นสุกี้ยากี้ หมูมัตสึสกะ ซึ่งหมูมัตสึสกะนั้นก็จะมีมันเป็นเส้นๆก็จะทำให้นุ่มมากๆนะคะ โอเคนะคะทุกๆครั้งนะคะที่เราจะทำกับข้าวนะคะควรจะใส่ถุงมือเสียก่อนที่เราจะเริ่มปรุงอาหารค่ะเพื่อสุขอนามัย เป็นการยกระดับ คอยต้อนรับมาตรฐานสากลใส่น้ำมันลงไปนิดเดียวปึ๊บ ปิดฝา เอาละค่ะเราก็จะนะคะนำเห็ดหอมนี้ นำลงไปจะเป็นเห็ดหอมแห้งเห็ดหอมสดแล้วแต่นะจะชอบแบบไหนก็ได้นี่เลยลงไป ทอดเลยนะเห็ดฟงเห็ดฟางลงไปพร้อมทีเดียวเลยและวันนี้ที่พิเศษของหรีด หรีดจะใส่ ขาแฮมยูนานขาแฮมยูนานซื้อยังไงนี่เลยกว่าจะมาเป็นขาแฮมยูนานนะคะขนาดนี้ต้องทิ้งหมักสามปีห้าปีกว่าจะแห้งแล้วหอมมากแล้วไม่ต้องใส่เยอะนิดเดียว จบแล้วแค่นี้ ลงไปเลย อ้าวปิด ผัดต่อไป วันนี้เรามีน้ำจิ้มสองแบบ แล้วแต่ว่าคุณจะชอบแบบไหนทานสองแบบเลยก็ได้มันก็จะได้สองอารมณ์อันที่หนึ่งเขาเรียกว่าน้ำจิ้มสุกี้ยากิสูตรกวางตุ้งของแม่ประนอม นี่เลยค่ะรสชาติพอดีแล้วลงตัว อันที่สองก็คือนี่ค่ะเป็น คิว พี เซซามิ อ่ะ นี่ประมาณนี้ เตรียมไว้เลยหั่นเต้าหู้เลย เตรียมไว้เลย สุกี้ยากิแจปานิสนะเราก็จะขาดต้นกระเทียมยักษ์ไม่ได้ใส่ลงไปเลย ปึ๊บในเครื่องทำอาหารเพื่อสุขภาพ ใส่ผักบุ้งลงไปเลยเพราะว่าลงปั๊บหายวับไปกับตาเพราะมันจะยุบยวบลงไปเลย ปิดฝา ลีกำลังจะเติมลำไยแห้ง เพื่อให้สีของน้ำซุปนั้นออกเป็นสีทองแล้วกลิ่นมีฟรุตตี้นะเพราะว่าจะให้เป็นกลิ่นผลไม้นิดหนึ่งใส่ลงไปตรงนี้เลยในเครื่องปรุงอาหารเพื่อสุขภาพตอนนี้นะคะเต้าหู้เราพร้อมแล้วที่จะลงอ้าวลงเต้าหู้เลยปึ๊บ ต่อด้วยหัวบุก ลงเลย เนื้อมัตสึสกะ ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวดูหมูสุกปั๊บเราก็สามารถ มารับประทานได้เลย โอเค ปิดเตา ดำเนินการต่อ สุกี้ยากิเรียบร้อยแล้วนะคะ home cooking แบบมัตสึสกะนี่เลย ตักผักขึ้น ปึ๊บนี่ เนื้อหมูมา โอ้โหน่าทานมาก ปึ้ง นี่เลยค่ะเสร็จสิ้น เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามีนัดกันค่ะเรามารู้จักโรคมะเร็งเต้านมกันดีไหม
ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International
สำหรับเสาร์นี้นะคะเราจะได้มารู้จักโรคท็อปฮิตของท่านสุภาพสตรีค่ะนั่นคือโรคมะเร็งเต้านม ขณะนี้นะคะรีดอยู่กับนายแพทย์วรเทพกิจทวีซึ่งท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศัลยศาสตร์เต้านมโรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International สาเหตุอะไรหรือจึงทำให้เราเป็นมะเร็งเต้านมคุณหมอ
ข้อหนึ่งเลยก็คืออายุครับอายุที่มากกว่าสี่สิบปีขึ้นไปก็จะเริ่มมีความเสี่ยงที่มากขึ้น
ค่ะ แปลว่าต่ำกว่าสี่สิบมะเร็งไม่เป็นหรืออย่างไร
ไม่ใช่ครับต่ำกว่าสี่สิบเองก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นเพียงแค่ว่าถ้ามากกว่าสี่สิบปีแล้วมีความเสี่ยงที่สูงมากขึ้นครับ
อ่าสอง
สองในเรื่องของการสัมผัสต่อฮอร์โมนเอสโตรเจนเป็นระยะเวลานานนะครับแปลว่าอันดับที่หนึ่งเลยก็คือมีประจำเดือนเร็ว
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
คำว่าเร็วแปลว่า
เร็วก็คือ
สิบขวบ
ประมาณน้อยกว่าสิบสองปี
น้อยกว่าสิบสองซึ่งเด็กปัจจุบันมีรอบเดือนสิบขวบเยอะมาก
ครับ
ดังนั้นนะคะในช่วงของเด็กรุ่นสิบขวบมีรอบเดือนนั้นต้องระวังเป็นพิเศษแสดงว่าคุณมีปัจจัยเสี่ยงสูงกว่า สุภาพสตรีที่เกิดก่อนรุ่นคุณ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคต่อไป
ถัดมาก็คือมี
ค่ะ
หมดประจำเดือนช้า
หมดประจำเดือนช้าซึ่งจริงๆมันน่าจะดีนะเพราะมีรอบเดือนนานๆไม่ดีเหรอ
เพราะเราสัมผัสฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มากเกินไปครับ
อ๋อ
ถัดมาครับก็คือการใช้ยาคุมกำเนิดหรือฮอร์โมนเพศหญิงเป็นระยะเวลานาน
ค่ะ อ๋อ ดังนั้นใครที่ใช้ยาคุมกำเนิดบ่อยๆโอกาสเสี่ยงปัจจัยเสี่ยงมะเร็งเต้านม มาแล้วคุณก็ต้องรู้ตัวคุณคุณก็ต้องเตรียมตัวนะคะอาใต้มีอีกไหมคะปัจจัยเสี่ยง
ตั้งครรภ์ช้าเกินไปนะ
ตั้งครรภ์ช้าเกินไปคำว่าตั้งครรภ์ช้าเกินไปคือหมายถึงไม่ลูกช้า
เพราะว่าในช่วงระหว่างที่เราตั้งครรภ์เนี่ยระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายเราจะลดลงเราก็จะสัมผัสต่อฮอร์โมนเอสโตรเจนที่น้อยลงครับปัจจัยเสี่ยงสุดท้ายแล้วก็คือในเรื่องของพันธุกรรมนะครับแต่อย่าตระหนกไปเพราะพันธุกรรมในเรื่องของมะเร็งเต้านมเนี่ยพบเพียงแค่
ค่ะ อ๋อ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ
อ๋อน้อยนิดอาการของมันจะเป็นยังไงเราจะได้รู้ตัวว่าตายมะเร็งมาแล้วอ่า
โดยทั่วไปเลยแล้วเนี่ยอาการมะเร็งเต้านมเนี่ยจะไม่แสดงอาการอะไรแต่
โอ้
สิ่งที่เราจะพบได้บ่อยที่สุดเลยก็คือคลำได้ก้อนที่บริเวณหน้าอกของตัวเอง
เคลื่อนที่ได้หรืออยู่กับที่
จริงๆแล้วไม่มีความสำคัญเมื่อคลำได้ก้อนแนะนำให้กลับมาพบแพทย์ทันทีเพราะ
อ่า
ครับ
เราจะป้องกันมันยังไงคุณหมอ
การป้องกันนั้นเรื่องของมะเร็งเต้านมไม่สามารถป้องกันได้แต่ การที่เราสามารถที่จะตรวจพบในระยะเริ่มแรกสามารถรักษาให้หายขาดได้ดังนั้นหากเรามาพบแพทย์
ค่ะ อืม
อย่างสม่ำเสมอ ก็จะสามารถป้องกันได้
มะเร็งเดี๋ยวนี้ รักษาได้ถ้าคุณรู้ตัวตั้งแต่เนิ่นๆสำหรับเสาร์หน้าเราจะมาเรื่องการคัดกรองมะเร็งเต้านมเพราะเราต้องการรู้ลึกค่ะ
Happy Life กับคุณ
บ้านที่ดีคืออะไร สุภาลัยบ้านในสังคมคุณภาพ คุ้มค่าน่าอยู่ ทุกพื้นที่ใช้สอยสะดวกสบาย ได้คุณภาพมาตรฐานสากล ประหยัดพลังงาน อบอุ่นปลอดภัย งดงามทุกยุคสมัย ภาคภูมิใจที่ได้เป็นเจ้าของ สุภาลัยผู้เชี่ยวชาญด้านที่อยู่อาศัย พร้อมสร้างสรรค์บ้านที่ดีสำหรับคุณ
โฮโรเวอร์โรงเรียนโลกโหราศาสตร์ครบวงจร มั่นใจได้กับนักพยากรณ์ผู้มีความรู้พร้อมหลักสูตรการสอนที่อัดแน่นไปด้วยเนื้อหาทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ โทรมาตอนนี้พิเศษเฉพาะ สามสิบ ท่านแรก สองพันเก้าร้อย บาท
อยากช็อป อยากฝึกอาชีพ หรืออยากปรึกษาเรื่องเงินทุนต้องมางาน หนึ่งร้อย ปีธนาคารออมสิน สิบสอง ปี โครงการธนาคารประชาชนช็อปจุใจกับมหกรรมสินค้าราคาถูกจากทั่วประเทศกว่า เจ็ดร้อย ร้านค้า พิเศษสุดไข่ไก่ฟองละ หนึ่ง บาท และข้าวหอมมะลิกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ฝึกอาชีพฟรี พร้อมให้คำปรึกษาแก่ผู้ต้องการเงินทุนเพื่อประกอบกิจการกระทบไหล่ศิลปิน ดารามากมาย ห้ามพลาด แปดถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้ที่ Challenger สาม เมืองทองธานี
ทำแกงส้มเหรอจ๊ะ ลองนี่คนอร์สูตรสำเร็จแกงส้ม ครบเครื่องทั้งมะขามเปียกเครื่องแกงและเครื่องเทศ อร่อยซีดปิดตาทำยังได้เลย
อืม อร่อยซีดจริง ๆ ด้วย
คนอร์สูตรสำเร็จต้องลอง
ยุงตั้งเยอะ มาคนเดียวเหรอ
อาร์ตมาก
ปกป้องคนไทย สไตล์ญี่ปุ่น อาร์ตพลัสสามกลิ่นฮิตและ สองกลิ่นใหม่ เจแปนิสมัทฉะและฮิโนกิ
ย่างย่างทอดทอด
ทอดทอดย่างย่าง
อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
ภายใต้เอกลักษณ์แห่งความภาคภูมิ ยังมีพลังที่ซ่อนอยู่ พลังแห่งเทคโนโลยีอัจฉริยะ Full Hybrid ผสานการทำงานร่วมกัน สู่สมรรถนะที่เหนือความคาดหมาย
Camry, a new era of prestige.
ฉลองยอดขาย Toyota Hybrid ห้า ล้านคันทั่วโลก รับบัตรกำนัล Toyota ห้าหมื่น บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ริว ได้เวลากินข้าวแล้วลูก
เพราะดีกว่าแบบผง Breeze Excel สูตรน้ำ เพิ่มพลังซัก ซอกซอนลึกกว่า และขจัดคราบหนักได้เร็วกว่า Breeze Excel สูตรน้ำ ขจัดคราบได้ดีกว่าแบบผง
ทำอะไรอ่ะ
เปล่าครับ
นี่แอบฉันข้าวเย็นใช่ไหม
เนนพี่อย่าไปฟ้องหลวงตานะครับ
เปรี้ยวปากอาทิตย์นี้มาเช็คอินย่านของกินอร่อยกลางกรุงที่ตลาดพลูกับหนุ่มหล่อเดียวสุริยนต์อร่อยกับกุ้ยช่ายตลาดพลูตามด้วยหมี่กรอบไหหลำปิดท้ายของหวานแบบไทยๆห้ามพลาดเลยนะคะ
ช่วง Happy Trip Happy Time สนับสนุนโดย บีทาเก้นไลท์
ในช่วงของ Happy Trip Happy Time อย่างที่เรียนแฟนๆแล้วนะคะว่าวันนี้เป็นควันหลงค่ะของงานไทเฟกซึ่งงานไทเฟกนั้นถือว่าเป็นหน้าตาและเป็นอะไรที่คนไทยภาคภูมิใจ ถ้าเป็นงานต่างประเทศเขาก็จะมีงานอนูก้า ที่จัดที่เมืองโคโลนประเทศเยอรมัน ส่วนอีกงานหนึ่งเขาเรียกว่างานเซียล จัดที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะนั่นก็คือเทศกาลอาหาร World เหมือนกัน แต่วันนี้เราก็ World เหมือนกันแต่ว่าเชิญ World นั้นนะมาดูอาหารบ้านฉันว่าของฉันเนี่ยไปถึงไหนแล้วดังนั้นวันนี้ค่ะอยากจะชวนแฟนๆรายการเราไปถึงสามบูธด้วยกัน ทั้งสามบูธนี้เป็นนะคะผู้ส่งออกรายใหญ่แล้วเป็นเวลานานไม่ว่าจะเป็นแม่ประนอมเราตั้งแต่เด็กๆเริ่มนะก็ได้ยินชื่อของน้ำพริกเผาแม่ประนอมน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมแล้ววันนี้ไปดูซิว่า แม่ประนอมได้พัฒนาไปถึงไหนแล้ว
สินค้าของน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมเนี่ยเริ่มที่จะมีสินค้าที่หลากหลายขึ้น ให้ความสะดวกแก่ผู้บริโภคนะคะในการที่จะนำไปใช้นำไปปรับกับชีวิตประจำวันที่เร่งรีบเราต้องการที่จะเน้นให้อาหารไทยเนี่ยไปสู่ทั่วโลกโดยคงรสชาติของความเป็นไทยให้มากที่สุดนะคะ
ง่วนสุนพริกไทยตรามือที่หนึ่ง ตั้งแต่ลืมตาอ้าปากมาลีก็เขย่าพริกไทยตรามือที่หนึ่งแล้ววันนี้ง่วนสุนได้พัฒนาเป็น generation ที่สามแล้วด้วย และนะคะกะทิอร่อยดีเขาไม่ได้มีเฉพาะกะทิอย่างเดียวเขามีสินค้าส่งออกทั่วโลกแต่วันนี้นะคะเราจะมามุ่งเน้นที่จะทำยังไงให้มีเสน่ห์ของขนมหวานไทยนั่นคือกะทิ รมควันเทียน อ่ะหน่อยเร็ว ชัวร์ได้เลยเอาละเรามาเริ่มกันเลยพอมันลอยเมื่อไหร่แปลว่า yes
เกร็ดความรู้สู้ภัยพิบัติกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
และมาถึงช่วงสุดท้ายค่ะเกร็ดความรู้สู้ภัยพิบัติกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน อันตรายในการขับขี่ยวดยานพาหนะนั้นมีมากมายเกิดขึ้นได้ทุกสถานการณ์และทุกเวลาถ้าคุณไม่เตรียมตัวและเตรียมพร้อมดังนั้นทางปภ.ขอเตือนและฝากให้แฟนๆรายการทั่วประเทศ เราจะต้องตรวจสอบสภาพรถของเราก่อนที่จะขับออกจากบ้าน หนึ่ง ที่ปัดน้ำฝนของคุณอยู่ในสภาพที่ใช้การได้หรือเปล่า สอง เบรกของคุณ ถ้าเบรกไม่ดีรีบไปทำ สาม ยางรถยนต์ ยางรถยนต์นั้นต้องสูบลม แข็งกว่าปกติในช่วงของหน้าฝน สี่ สัญญาณไฟไม่ว่าจะเปิดไฟสูงไม่ว่าจะเปิดไฟต่ำหรือเปิดไฟอะไรไฟยังใช้งานได้ปกติหรือไม่ ต่อมาค่ะเราจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรอีก เวลาขับรถ ต้องควรขับไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเป็นหน้าฝนฝนกำลังตกหนักต้องทิ้งช่วงทิ้งระยะระหว่างคันหน้ากับคันเราเพราะเราไม่รู้เขาจะเบรกเมื่อไหร่นะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ขับขับไปห้ามเบรกกระทันหันเพราะว่ารถของคุณนั้นจะเสียหลักทันทีนี่คือสิ่งที่ทางปภ.ขอฝากให้กับแฟนๆรายการอย่าลืมตรวจสอบสภาพรถการขับขี่ในช่วงฝนตกถนนลื่นนั้นต้องระวัง เป็นพิเศษแล้วถ้าเกิดตกหนักมากๆหยุดเลี้ยวเข้าเลยค่ะไปหาที่จอด อย่าจอดข้างทางเพราะอันตรายเดี๋ยวรถคันอื่นอาจจะมองไม่เห็นเรานะคะหาในสถานที่ที่สามารถเลี้ยวเข้าไปจะเป็นปั๊มจะเป็นบ้านอะไรก็ตามเข้าไปคอยจนกระทั่งฝนหยุดและสามารถมองเห็นเพื่อที่จะขับต่อได้วันนี้นะคะเวลาของหรีดหมดลงหรีดและทีมงาน Happy Life ของคุณหรีดนั้นจะไปจัดสรรหาเรื่องราวดีๆมาฝากให้กับแฟนๆรายการสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์เราพบกันหนึ่งครั้งทุกๆเช้าวันเสาร์ แปดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ลาไปก่อนนะคะและขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันสุดสัปดาห์ค่ะ
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี